สวัสดีค่ะทุกคน พบกับอาจารย์อัญญารัฏฐ์เกิกวิเชียรนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาของราศีต่างๆนะคะ ว่าจะพบเจอสิ่งใดบ้าง ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นี้ค่ะ ท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ช่วงนี้จะได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันท้าทายความสามารถ และก็ทำให้คุณมีความสุข แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะ หรือบางท่านช่วงนี้จะได้รับมอบหมายหน้าที่การงานใหม่ๆ ที่ทำให้มีความสุข และมีใจที่อยากจะทำมันให้ดี วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า คุณจะต้องใช้ความอดทนและความพยายามค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทำงานอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ เอ่อ ระหว่างวันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จได้ดั่งใจเลยทีเดียว ผู้ที่ค้าขายก็แสดงว่าจะมีการตกลงเจรจาที่ลงตัวและก็ตกลงซื้อขายกัน สำหรับท่านที่ยังโสดนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้พบปะผู้คนใหม่ๆนะคะ มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจพูดคุยกันถูกคอ แต่ก็เป็นช่วงระยะเวลาอันสั้นเท่านั้นเองนะคะ ยังไงก็ดูกันไปก่อนนะ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว หรือว่าบางท่านเนี่ยก็จะมีโรคเรื้อรังนะคะ ก็จะเป็นๆหายๆ เรื่องการใช้รถใช้ถนนนะคะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยางช่วงล่างนะคะ หรือมีโอกาสที่จะซ่อมแซมได้ค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ